ครับ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้โยฟังเรื่องเครื่องบินที่ตกที่บางปะกงนะโยก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ โอเคครับ วันนี้โยมาแชร์ประสบการณ์ในอดีตเลยนะครับ ย้อนไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะ ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ โยก็มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินนะ type เดียวกันเลยครับ คือเซสนา สองศูนย์แปด ลำที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโยอ่ะบินไปปายนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าโยบินมาลงที่เชียงใหม่นะ แล้วก็ต่อเครื่องลำน้อยเนี่ยไปที่ปายนะ ต้องเล่านิดหนึ่งครับ สมัยก่อนเนี่ยสายการบินที่บินให้บริการเนี่ยเขาเรียกว่า เอส จี เอ นะ สมัยนั้นเขาเรียกย่อๆกันว่าสายการบินผึ้งน้อยนะ ซึ่งมีสายการบินนกแอร์เป็นบริษัทแม่ครอบเอาไว้นะครับ โอเคครับ ก็มีโอกาสได้ซื้อตั๋วนะ มีโอกาสได้นั่งนะ และเตรียมกำลังขึ้นครับ แต่ไม่ได้ขึ้นครับเพื่อนๆ เพราะว่ายางมันระเบิดครับ มันระเบิดกลางสนามบินเชียงใหม่เลยครับเพื่อนๆ flight ที่โยนั่งกันนะครับใน flight มีสี่คนครับ ทุกคนก็ลงมานะ ลงมาข้างล่างนะ แล้วก็ไปที่ terminal นะครับ สมัยนั้นก็พนักงานของนกแอร์เขาก็มาให้บริการดีมากครับ ก็คือเขาเหมารถให้นะ แล้วก็โยก็นั่งรถนะครับ แท็กซี่เหมาจากสนามบินเชียงใหม่ไปที่ปายนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าโดยสารนะครับก็คืนเต็มจำนวนนะครับผม อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่โยมาแชร์นะครับ การได้นั่งเครื่องเซสนา สองศูนย์แปด นะครับ ในอดีตเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับผม โอเคครับ วันนี้ครับก็แชร์ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ